จะมาแนะนำวิธีการเสียบยอด น้อยหน่านะครับ อันนี้น้อยหน่าพันธุ์ที่ผม เพาะเลี้ยงไว้คือต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ อันนี้พันธุ์พื้นเมือง เพาะไว้ ก็อายุตอนนี้ ต้นนี้มันเหมือนว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อายุก็ประมาณสักสี่เดือน นี่อย่างต้นรุ่นก่อนๆที่ผมเพาะไว้ก็ต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว นี่ผมเห็นว่ายอดมันสูงแล้วก็เลยตัดมาเสียบยอดเป็นพันธุ์ดี อีกต้นหนึ่งตอนนี้ ยอดน่าจะติดแล้วครับแต่ว่าต้องรอรออีกสัก สักอาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อว่าให้ เขาติดสมบูรณ์แล้วก็ถึงปลดถุงนี้ออก นี่ให้ตัวอย่างตัวอย่างต้น ที่ผมเพิ่งเสียบล่าสุด อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะส่วนที่เป็นพลาสติกหุ้มออก ส่วนนี้ต้นนี้ก็ นี่ก็ เสียบไว้เป็นรุ่นก่อน คือที่จริงต้นพันธุ์ต้นพันธุ์พวกเนี้ย ทั้งหมดเนี้ยเนี่ยผมเพาะพร้อมกัน ประมาณสักสี่เดือน บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตไอ้ต้นที่โตผมก็เอามาเสียบยอดอย่างต้นนี้เนี่ยต้นนี้ก็โตไว ผมก็มาเสียบยอดแล้วก็ได้ยอดประมาณนี้แล้ว ส่วน อันนี้ก็คือรุ่นที่สองรุ่นที่สองที่ผมเสียบ เพราะว่าผมก็เป็นคนใหม่เหมือนกันฝึก ฝึกเสียบมันก็ติดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผม ได้ผมได้ประมาณสัก ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า สำหรับคนใหม่ก็ก็ ก็ไม่ควรได้ น้อยกว่านี้ ก็ควรจะได้มากกว่านี้ อาจจะ เสียสักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ของผมก็เสียเยอะหน่อย เพราะว่าความประสบการณ์เราก็ไม่ไม่ค่อยมี แต่ว่าในนี้ตอนนี้เนี่ย ผมก็สามารถจะติดได้เยอะพอสมควร วันนี้ก็จะมาทดลอง ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นแนวทาง ว่าวิธีการที่ผมทำไว้เนี่ยผิดหรือถูกอย่างไรแล้วก็ ก็จะได้ นำเอา ไอ้ที่ผมแนะนำเนี่ยเอาไป สานต่อ ไปสานต่องานของ เพื่อนๆว่าในการขยายพันธุ์ไม้นี่มันไม่ไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นเรื่องที่ ใครก็ทำได้ แต่อยู่ที่ว่าจะลงมือทำหรือเปล่า นี่ อันนี้เดี๋ยวผมขั้นตอนนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่คือกิ่งฟันดีของ น้อยหนาเพชรปากช่องนะครับ ผมก็จะเอากิ่งขนาดนี้ ที่เตรียมไว้เพื่อจะเสียบยอดนะครับก็เอากิ่งประมาณนี้ นี่กิ่งที่ยอด ยอดก็นี่ ไม่ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป ตรงนี้พวกระดับนี้เขาจะติดดี แต่ถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ได้แต่ต้องตัดยอดออก ไม่งั้นยอดเขาจะเหี่ยว ได้ต้นพันธุ์พื้นเมืองมานะครับนี่ แต่ตัวนี้คือต้นที่ เราเพาะเอาไว้ตัวนี้ต้นของผมนี่อยู่ประมาณ สี่เดือนแต่ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ ถึงได้มาแค่แค่นี้ ที่จริงการทาบการเสียบยอดนี่มันเสียบได้สองวิธี วิธีหนึ่งก็คือการเสียบด้านข้าง เสียบด้านข้าง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเสียบเสียบที่ยอดเลยเสียบตรงกลางเลย เสียบด้านข้างนี่ผมก็ลองทำมาแล้วมันก็ติดดีติดง่ายเหมือนกันแต่ว่าพอ พอต้นก็โตแล้วเนี่ยพอต้นก็ติดแล้วเนี่ย บางทีต้นข้างบนมันมัน มันขยายเร็วขยายใหญ่ แล้วก็ทำให้ต้นล่างรับน้ำหนักไม่ได้มันจะทำให้ฉีกให้ฉีกได้ง่ายทีนี้ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้เป็นเป็นเสียบตรงกลางดีกว่า วิธีการเสียบตรงกลางก็คือตัวนี้ตัดเลยครับตัวนี้เราตัดเลย นี่ตัด ตัดยอดนี้เลย นี่ ตัดทิ้งเลย ที่ผมที่จริงบางคนเขาก็ตัดสั้นนะครับตัดประมาณนี้ แต่ผมที่ผมตัดยาวไปหน่อยเพราะว่า ผมเผื่อว่าไม่ติด ถ้าไม่ติดผมก็จะได้มาตัดเสียบยอดใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าอันนี้อันนี้คือต้นตอนะครับ จากนั้น ก็มาดู อ่าอันนี้ อันนี้คือยอดอันนี้คือยอดพันธุ์ดีผมใช้พันธุ์ เพชรปากช่อง ต้นนี้เนี่ยผมไปตัดยอดที่ที่เหมือนผมแนะนำมาไว้คือยอดที่ไม่แก่หรือไม่อ่อนเกินไป ถ้าใบแก่ก็เขาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยติดเนี่ยวิธีการก็ เอามานี่แบบนี้ นี่ ทำเป็น ปากฉลาม ลิ่มทำเป็นลิ่มอะฮะเฉือนเฉือนสองข้างเลย เฉือนสองข้างแบบนี้ เฉือนสองข้างแบบนี้ เอ่อมีดที่ใช้นะครับอันนี้เอ่อต้องคมด้วย ส่วนของผมเนี่ยผมจะใช้ของยี่ห้อนี้ เอ่อโซโล อันนี้หมูนานมากตัวนี้ผมใช้มาตั้งแต่ น่าจะ น่าจะเกินสิบปีแล้วครับตัวนี้ใช้มาเกินสิบปีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ ยัง ตัวตัดนี่ก็ผมก็ใช้ยี่ห้อโซโลเหมือนกัน เอ่อตัวนี้กรรไกรตัวนี้ก็เป็นโซโลแท้ครับ เป็นของแท้ ราคาก็ ราคาสูงพอสมควร แต่ก็ใช้ได้นานแต่ตัวนี้เนี่ยผมไว้ ทีแรกเนี่ยผมซื้อมาเพื่อไว้ตัดดอกดารา เพราะแต่ก่อนผมปลูกดาราไว้ประมาณ ประมาณไร่หนึ่งอะสูบแต่ปลูกแซมอยู่ใน ร่อง สวนยาง แต่ตอนนี้พื้นที่เหล่านั้นผมก็ได้ ทำนายจ่ายโอนไปแล้วก็เลย ก็ยังเหลือเหลือแต่นี่เอาไว้ใช้ไว้ใช้งานต่อไป นี่ก็ซื้อมาน่าจะ น่าจะใกล้ๆสิบปีแล้วครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป ข้อผ่า ผ่าเนี่ยผ่าแบบนี้ แล้วก็เสียบตรงนี้ลงไป เสียบลงนี้ไอ้ตัวนี้ลงไปนี่ นี่ ไอ้ข้างใดข้างหนึ่ง ให้ข้างใดข้างหนึ่งนี่ติดริม ติดด้านริมของ กิ่งไม้เพราะว่าตัวเนี้ย คือ น้ำเลี้ยงอ่ะน้ำหล่อเลี้ยงเขาจะได้มา เชื่อมประสานได้ไว นี่ผมก็ ผมก็จะใช้นี่แหละครับง่ายๆ ผมก็จะใช้เชือกฟางนี่แหละตัว รัดมัดให้แน่นก่อน ขั้นตอนแรกก็จะใช้เชือกฟางนี่แหละมัดให้แน่นก่อน พยายามอย่าให้กิ่งช้ำนะครับ ถ้ากิ่งช้ำแล้วก็จะไม่ติด นี่แล้วก็ใช้เชือกฟางมัดให้แน่น ตัว เอาพอถึงตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากเกินไปเดี๋ยวถ้าแน่นมากเกินไปเดี๋ยวมันก็จะช้ำอีก เอาพอตึงๆมือแล้วดูให้ให้ว่ามันแผลของ ไม้เนี่ยเนื้อไม้เนี่ยมันประกบกันแน่นแล้ว นี่ ก็แค่นี้มัดไว้แค่นี้เสร็จแล้ว ก็ใช้ตัว พลาสติก ตัวนี้เขามีขายเป็นม้วนๆนะครับ เป็นพลาสติก นี่สำหรับพันกิ่ง เขาเรียกเทปพันกิ่งนะครับเทปพันกิ่ง แล้วก็หักมา ดึงมาเป็นท่อนๆแบบนี้ แล้วก็มาพัน พันอย่าให้ อากาศโดนอากาศ อย่าให้โดนอากาศโดนน้ำ พัน อย่าให้เขาสูญเสียน้ำด้วย ส่วนที่ปลายของที่ผมตัดไว้นะครับ ที่ปลายนี่ก็ ให้ดีพันไว้ด้วยก็ได้เก็บพันไว้ แต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งเขาเราพันไว้ก่อน ก่อนที่จะนำมาเสียบให้เราพันไว้ก่อนเลย อันนี้ผมพันไว้ก็ จะลดการสูญเสียน้ำก็ทำให้โอกาสติดมันมีเยอะ นี่ ผมสังเกตไอ้ต้นที่ต้นที่ผมพันยอดไว้เงี้ย ส่วนใหญ่จะติดทุกต้นแทบทุกต้น แต่ต้นที่ตายนี่ก็สำคัญอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะ กิ่งพันธุ์ก็เป็นได้จริง เพราะว่าบางทีตัดไว้นานเกิน ถ้าเราตัดตั้งไว้นานวางไว้นานเกินเนี่ยให้โดนแดดลมนานเกิน มันก็มีโอกาสที่จะไม่ไม่ค่อยติด เพราะมันกิ่งมันแห้ง อย่างอันนี้ผมสดๆเลย อันนี้ก็โอกาสที่ติดมันมีสูง อันนี้สดๆ สดๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ ผมจะใช้วิธีนี่เอาถุงครอบแบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาถุงครอบไป นี่ จากนั้นก็เอาหนังยาง มัด ถุงเอาถุงครอบไว้ อย่าให้เขาสูญเสียน้ำ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็เอาไปวางที่ร่ม อีกสัก ยี่สิบวัน ยี่สิบวันก็มาแกะดูถ้ายอดยังเขียวอยู่ ก็ถือว่า ติดแล้ว ติดแล้วก็ถุงออก แต่ว่าช่วงแรกๆก็อาจจะ ถุงออกสัก สิบนาทียี่สิบนาทีเสร็จแล้วก็ครอบปิดไว้อีกวันปีหนึ่ง คือเตือนให้เขา มารับรู้ สักสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมียอดอ่อนใบอ่อนออกมา ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามันน่าจะติดมันจะติดแล้ว ก็ เมื่อเมื่อดูแล้วว่าเขา เราเปิดแล้วยอดเขาไม่เหี่ยว ก็สามารถเปิดได้เลย เปิดแล้วก็เอามาตั้งในที่แดดร่มรำไรก่อนสักพักก่อนที่จะให้รับแดด อย่างตอนนี้เนี่ย เมื่อ เมื่อเป็นลักษณะนี้ ก็ถือว่าเขา โตเต็มที่แล้วก็ให้เขารับแดดได้เลย เขาจะโตไวมากถ้าพอรับแดด ก็แนะนำไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ